สวัสดีครับ นี่คือคลิปใหม่ที่ผมลงแก้คลิปเก่า ที่มีคุณภาพการตัดต่อและการพูดที่ค่อนข้างจะต่ำเกินไป วันนี้เรามาในธีม Analog Horror พวกคุณคิดว่า Analog Horror ไหน ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆสำหรับพวกคุณแล้ว มันจะน่ากลัวที่สุด Mandela Catalogue การหลอกลวงจากสวรรค์งั้นหรือ The Boiled One เสียงแต้งสวรรค์งั้นหรือ หรือเรื่องราวของหุบเขาเกล็อกกัน ไม่มีคำไหน ที่จะถูกหรือผิด ความกลัวของเราแตกต่างกัน แต่ละคนก็มีคำตอบในใจของตัวเองอยู่แล้วสำหรับผม GORE GUY ความกลัวที่มีต่อฆาตกร กับเรื่องราว ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ The Painter ผลงานจาก Urban Spoon Analog Horror ที่ใช้รูปที่มีความสยดสยองและความรุนแรงเป็นที่สุด เป็นผลงานที่ผมแนะนำสำหรับคนที่ชอบความโหดอีกหนึ่งผลงาน เนื้อเรื่องของตำรวจที่ไปพบรูปภาพของฆาตกรสุดโหดสืบสวนตามเบาะแสไปยังคนร้าย เหยื่อของแต่ละเคส มีการเสียชีวิตที่น่าสยดสยองสุดๆ ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมราวกับเป็นผลงานของศิลปะทั้งตัดอวัยวะถลกหนัง และตัวฆาตกรดูเหมือนจะเป็นอะไรบางอย่างที่ดูเหนือธรรมชาติ เป็นต้นซึ่ง EP ล่าสุดนั้นก็ยังจะจับตัวคนร้ายไม่ได้ เราได้แต่รอคอยตอนสุดท้ายของ The Painter มา1 ปีแล้ว เนื้อเรื่องของ The Painter นั้นค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่เหมือนจะเรียบง่ายตรงไปตรงมา มีทั้งคนที่ชอบในผลงานและคนที่เกลียดจนจะสาปแช่งผลงานนี้ลงไปนรกเนื่องจากความโหดเหี้ยมเกินไปของมัน และความที่ใช้ความรุนแรงได้สิ้นเปลืองเกินไป ผมจะมาเกริ่นนำตอนแรกให้ทุกคนฟัง ให้ทุกคนนั้นได้เสพผลงานประเภทนี้เป็นภาษาไทย EP แรก ผมขอแนะนำให้คนไปลองดูก่อน ถ้าคุณได้ภาษา นั่นก็ไม่เสียหายหรอกสำหรับคนที่ไม่อยากจะไปต่อ ก็ขอให้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ เพราะนี่ก็คือการสปอย The Painter EP แรก เมื่อ 6 เดือนก่อน ตำรวจได้พบภาพสามภาพที่เก็บในพื้นที่เก็บของร้าง โดยแต่ละภาพมีชื่อเรื่องว่า การฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ เหยื่อรายแรก คาร่า เกรย์พบศพถูกแทง 36 แผลที่ใบหน้า และถูกถอนฟันจนหมด ที่ด้านหลังของภาพแรกมีตัวหนังสือถูกเขียนไว้ว่า ฟันของคาร่า ภาพเหยื่อรายที่2แจ็คกี้แกรม ถูกจมน้ำเสียชีวิตมีบาดแผลถูกแทง27แผล ที่ฝีเย็บ เธอยังมีชีวิตอยู่ ในระหว่างการแทง ภาพของเธอมีชื่อว่า แจ็คกี้ที่ลอยน้ำ และเหยื่อรายสุดท้ายเจมส์มิลเลอร์ ถูกพบในสภาพใบหน้าถูกฉีกขาดและข้อมือ ถูกกรีดจนเปิดออก ผลชันสูตรเผยเจมยังมีชีวิตอยู่หลายวันโดยไร้ซึ่งใบหน้า ภาพวาดมีชื่อว่า ใบหน้าลับ ของเจมส์2 เดือนต่อมามีการพบอีกหลายภาพวาดอย่างไรก็ตามชื่อของภาพเหล่านี้ดูจะไม่เกี่ยวข้องกับกรณีใดๆที่ทราบในตอนนั้น และนี่คือชื่อของภาพวาดเหล่านั้นครับ ตุ๊กตาหุ่นขี้ผึ้ง ทอม ใบหน้าลับ ของลิซ่า จิมมี่ ที่ถูกแขวนคอ เซ็กทอย กอรี่ ดาเนียล หลังเกิดไฟไหม้ การจ้องมองครั้งสุดท้าย ของเจนนิเฟอร์ กรีซแม็กกี้ กีด หลังจากเผยแพร่คดีนี้ต่อสาธารณะ และแชร์ภาพนี้ออกไป หวังจะช่วยใครก็ตามที่อาจถูกวาดไว้ได้ ตำรวจได้รับภาพทางจดหมาย3ภาพ และแต่ละภาพมีชื่อเรื่องว่า และภาพถ่ายดังกล่าว ดูเหมือนจะแสดงถึงเหยื่อ เจมส์ มิลเลอร์ แจ็คกี้ และจิมมี่ หากใครก็ตาม ทราบอะไรเกี่ยวกับภาพเหล่านี้ โปรดติดต่อเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ และตำรวจพบภาพวาดชิ้นสุดท้าย ที่มีชื่อว่า ภาพเหมือนตัวเอง เมื่อ2 วันก่อน และนี่ก็คาดว่าจะเป็นรูปภาพของฆาตกร แล้วก็จบกันไปแล้ว กับตอนที่ 1 ของ The Panther Analog Horror จาก Urban Spook ทุกคนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ Analog Horror นี้อย่างไร ถึงความดิบเถื่อนของมัน และเมื่อผมได้ทำคลิปนี้และใช้เวลามาอย่างเนิ่นนาน ตอนต้นคลิปผมได้บอกว่าเราได้รอคอยตอนสุดท้ายมาเนิ่นนานถึง1 ปีแล้ว และผมก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคน เพราะในตอนสุดท้ายนี้ก็ได้ปล่อยออกมาแล้ว ผมก็เองก็ยังไม่ได้รับชมเหมือนกัน จึงยังไม่แน่ใจและกล้าฟันธงว่าเป็นตอนสุดท้ายหรือไม่ ชื่อของตอนท้ายนั้นชื่อว่า The Hell และตอนที่ผมเพิ่งสปอยไป คือตอนแรกชื่อว่า Face และในคลิปนี้มีผลตอบรับที่ดีขึ้น อาจจะมีทานคำสปอยเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Analog Horror เรื่องนี้ก็ได้ อาจจะพูดจนถึงตอนจบเลยก็ได้ และเรื่องต่อไปผมจะมาทำให้เรื่องอะไร โปรดติดตามกด Subscribe ทิ้งเอาไว้ และวันนี้ผม GORE GUY ถึงเวลาอันสมควรที่เราต้องกล่าวลากันแล้ว ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีเรื่องอะไรแนะนำอยากให้ทำต่อไป หรือควรปรับปรุงพัฒนาตรงไหน ก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย